คำเตือน คลิปวิดีโอที่ได้รับชมต่อจากนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาล่อแหลมหยาบคาย เยาวชนที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ กูเตือนมึงแล้วนะ ไป
ฮายาแล้วก็มาอยู่กับผมเช่นเคยครับในช่องของ CHIP SMiiST ครับผม นะราดน้ำราดส้วมกันไปก่อนนะครับโอ้นี่ค้างอยู่ bet ยี่สิบห้าเหมือนเดิมลดลงมา bet สิบกันเพื่อนครับนะ รอบนี้ก็เหมือนเดิมอยู่ในรอบเล่นไปคุยไปครับก่อนหน้านี้กำลังจะมาแจ้งไปแล้วนะแจ้งรอบ lucky time ในรอบบ่ายสามไปแล้วแต่ยังไม่ถึงเวลาเห็นเพื่อนๆไปแตกจินนี่กันมาก็เลยต้องตามมาติดๆจัดไป เป็น เกมปั่นแบบนี้จัดเป็น step auto ไปแล้วกันครับทุกคนครับห้าสิบ auto นะจริงๆว่าจะลองสักสามสิบ auto แต่ไม่เป็นไร นะครับลองสัก สองสาม bet แล้วกัน ไม่งั้นก็ถ้าสมมุติว่าแตกตั้งแต่ bet สิบเลยก็จบที่ bet สิบ นะครับเออค่อยๆขยับไปทีละ bet ครับ auto ห้าสิบ bet สิบ auto ห้าสิบ bet สิบห้า auto ห้าสิบไปเรื่อยๆนะเจ๊ ลองดูว่า จินนี่จ๋าจะมีอะไรให้เราบ้างในรอบนี้ ถ้าได้พรข้อแรกข้อแรกจะขอเป็นขอเพิ่มอีกห้าข้อห้า ไอ้ยา จินนี่นี่เวลาลายกินเต็มห้าตัวนี่ก็สนุกสนานกันเลยทีเดียวเชียวนะครับห้าตัวเหมือนห้าตัวเหมือน แล้วก็บุญบัมซัมตุยทุกคนเงียบๆ อายาเรียบร้อยครับผมอายามาแล้วฮะเอ้ยดอกแรกนะฮะ นะมาเลือกกันหลายๆคนสงสัยครับเพื่อนๆที่ไม่ไม่ค่อยเอ่อที่ยังไม่ไม่ได้ติด จินนี่บ่อยๆนะ แนะนำให้เลือกกลางๆไว้ครับมันมีสิบสอง แปดแล้วก็ห้านะครับ ในตัวแปดนี่มันจะ เป็น วายไหลมาเรื่อยๆนะครับสมมติว่ามันออกแถวสุดท้ายอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะไหลไปเรื่อยๆจนถึงแถวหน้าครับมีโอกาสได้ฟรีสปินข้างในด้วยนะครับสำหรับ feature นอกครับหมุนไปหมุนมาอาจจะเจอของดีไอ้ยะดอกเนใช้ได้ feature นอกครับมันจะมี วาย ออกมาให้ด้วยนะเพื่อนนะครั้งละสองแถวหรือสามแถวแล้วแต่มันสุ่มนะครับหมายถึงนอกที่ไม่ใช่เข้าฟรีสปินนะ อันนี้อยู่ในฟรีสปินครับไหลๆแบบนี้ของดีนะจ๊ะฟรัมเข้าไป ได้เพิ่มอีกหนึ่งฟรีครับยังเบาๆอยู่ฮะ เต็มแผง เต็มแผงไปก่อนทุกคนเต็มแผง ไอ้ยาหกศูนย์แปดมาเด้ จินนี่นะไอ้นี่เล่นตามชาวบ้านเขานะ นะเห็นเพื่อนสมาชิกในกลุ่มเขาแจ้งกันเข้ามาว่า แตกจินนงจินนี่ครับขอตามด้วยนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วยังไม่ถึงรอบบ่ายสามนะ ก็ก่อนเล่นรอบบ่ายสามก็มาจัดซะก่อนแล้วกันมันก็ไม่เชิงนอกรอบซะทีเดียวนะเพื่อนนะเพราะมันใกล้เวลาแล้วครับมา มามาเหลือสี่ ฟรีสปิน หวังว่าให้ ตัว Y ออกมาเยอะๆแล้วกัน แล้วก็ได้ ฟรีสปิน เพิ่มมา เอ้ยเป็น Y สามตัว ดอกนี้ก็เต็มแผงหายไปสองช่อง สองช่องหลังนะสองเจ็ดแปด สองเจ็ดแปดนะครับผมจินนี่จ้าอ่าฮะ มา มาดิเพื่อนไอ้อะ อือฟัมไป บึ้มบั้มซัมตุ๋ย อ่า เหลืออยู่ช่องเดียวห้าสองแปดครับดอกนี้เกมนี้มัน มันไม่มีตัวคูณนะมันเป็นอ่ามันเน้นตัว Y ล็อกนะสำหรับสำหรับอ่าสำหรับแปดนะแปด ฟรีสปิน นะ อือแล้วก็รู้สึกว่าไอ้ห้าฟรีอ่ะถ้าสมมติเราเลือกห้าฟรีมันจะเพิ่มตัวคูณ ถ้าจำไม่ผิดนะเพื่อนนะ เออถ้าเลือกอะไรที่ปลอดภัยก็เลือกอันนี้ไว้ก่อนฟรัมก็ไปดอกนี้ ไอตัวดาบก็จ่ายแพงนะครับรองลงมาก็เป็นแหวนครับแพงสุดก็น่าจะเป็นมงกุฎครับผมฟรัมเข้าไป จบแล้วจ้ะ bet สิบได้มา สองพัน นิด สองสามสามแปดเหมือนเดิมครับเล่นไปคุยไปเราก็ต้องแคปลงกลุ่ม อายามาแคปลงกลุ่มนะครับเล่นตามนั่นแหละเพื่อนคนนั้นแหละที่เขาแคปมานะผมก็เล่นตามเขาเพราะยังไงก็ เดี๋ยวลองปล่อยกันไปเรื่อยๆปล่อยไหลไปก่อนครับ ยกดีกว่าผมว่ายกดีกว่าพอแตกมาแล้วนะแตก bet สิบ ยกดีฝ่าเออไงฝากทุกคนกดไลค์นะฮะกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวขอคุยกับสมาชิกในกลุ่มสักแป๊บสักแป๊บครับผม ก็ หลังจากที่แคปส่งการบ้านแล้วก็เดี๋ยว เราขยับ bet กันสักหน่อยแล้วกัน นะบอกแล้วเหมือนที่พูดไว้เมื่อกี้บอกว่าเราจะขยับ bet เรื่อยๆ นะสิบไปสิบห้า เป็นไปได้ก็ถ้าสิบห้าแตกอีกไปยี่สิบห้าเออเกมนี้ bet มันจะไม่เหมือนกับชาวบ้านนะชาวบ้านเขาจะเป็นสี่ แปด สิบสอง ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ ร้อยอะไรอย่างงี้ใช่ปะ อันนี้มันจะเป็นห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าอะไรประมาณนั้น มาดูใน bet สิบห้าบ้างมา scatter scatter รู้สึกว่าเกมนี้ Y สองตัวก็ได้นะ ได้เหมือนกันราคาจ่ายเท่ากับราคา bet เฮีย เฮ้ย scatter อุตส่าห์ตามเขามา ตามเขามา บางทีก็ไม่ได้นำตลอดนะครับบางทีก็ตามเอาครับบางทีบางวันมือมือหนักมือแข็งก็ไม่ได้เปิดไม่ได้เป็นตัวเปิดพระรามเก้านะครับมา ไอ้ยะ เฮ้ย bet สิบห้าไม่ทำงานเอ้ยเพื่อน ไอ้ไอ้ไอ้สามตัวสามตัวไอ้ไอ้ไอ้เรียบร้อยครับไอ้ยาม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 าเข้า bet สิบห้า เข้า bet สิบห้ามาจี้เอาเลือกแปดเหมือนเดิมแล้วกันนะห้าไม่น่าจะรอดเป็นแปดแล้วกันครับห้าโอกาสมันน้อยแต่ถ้าสมมติว่าติดสเต็กไอ้ scatter สัก สี่ตัว ห้าตัวผมกล้าเลือกห้านะ เออเพราะมันจะเป็นเพิ่มตัวคูณฟรัมก็ไปช็อตช็อตไปช็อตช็อตไปเพื่อน เสกมาจีนี่เพื่อน เสกมาจินนี่เป็น ไอ้ วายไปอยู่ลึกๆไป ขยับมาโอ้โหไม่ถึง ได้เป็น ฟรีสปิน เพิ่มมาอีกหนึ่งอันครับ วายมาเพื่อนวายมาเพื่อนวายเพื่อนอายาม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 า ได้อยู่นะฮะไม่เยอะไม่น้อยนะ สามเจ็ดสาม จุดสองศูนย์ เกมนี้ถ้าโชค ยกเว้นโชคไม่ดีจริงๆนะครับถึงจะไม่ได้อะไรเลยนะครับอย่างน้อยต้องได้มาบ้างแล้ววะ อ่าจินนี่มาเพื่อนอ่ะจินนี่จินนี่จ๋า โอ้ bet สิบจินนี่ออกดีกว่านะครับมาเจอ bet สิบห้าจินนี่เหมือนจะนิ่งๆไปหน่อย ไม่นิ่งดี หกห้าห้าจุดสองศูนย์ครับถ้ามันคุ้มค่า bet สิบห้าหน่อยเพี้ยนๆ โอ้จินนี่ไม่ค่อยลงนะฮะลงมาสองแถวสองแถวได้มีดได้มีดได้เอได้เจ ได้มีดได้เอได้เจจินนี่มาอีกเพื่อนโอเคลึกๆไปก่อน ได้ถ้วยฮะ ถ้วยถ้วยวายอ๋อมาเพื่อนอายา เบาแล้วว่ะจินนี่เฮ้ยจินนี่อืม ออกเป็นเก้ามาแทนนะครับ เปิดนี้ที่ bet สิบห้านะ bet สิบห้าได้น้อยกว่า bet สิบนะครับเหมือนเดิมส่งการบ้งการบ้านการเบ้ไปก่อนเนี่ย โอเค จะปล่อยไหลไหมไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเรายกนะเพื่อนนะ เรายกนะรู้สึกว่ามันติดที่ auto ประมาณเนี่ยประมาณเดียวกันเลยนะครับ bet สิบกับ bet สิบห้านะ ยกดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเราขยับ เดี๋ยวเราก็ค่อยขยับเป็น bet ยี่สิบห้าครับเพื่อนครับ สักครู่ครับ เราต้อง สื่อสารกับเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มครับ นะ ได้เสียอะไรเราบอกหมดครับผม ยกเว้นเสียเร็วเกินถ้าเสียเร็วเกินหยุดนะครับ ถ้าเสียเร็วเกินอาจจะไม่ได้ลงครับเพื่อนๆครับ เปิดมาเสียเลยอะไรเงี้ยไม่ได้ลงครับไม่รู้จะดูไปทำไมไม่มีความหมาย <laughs> นะจ๊ะ เดี๋ยวมาต่อกันที่ bet ยี่สิบห้าแล้วกัน อ่ะฝากอีกครั้งแล้วกันฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับช่องของผมด้วยนะเพื่อนนะแล้วก็สำหรับคนที่กด sub นะครับกดครั้งเดียวพอนะครับไม่ต้องกดสองครั้งนะกดใครกดสองครั้งตีมือนะเออ ทำเป็นเล่นไป มาหลังจากที่ขี้โม้กันเสร็จสับปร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 ับนิดๆแล้วนะครับอีกนิดนึงครับต้องตอบอีกนิดครับ เล่นไปคุยไปนะครับคนคนที่ไม่ได้อยู่เป็นสมาชิกในกลุ่มก็อาจจะหงุดหงิดหน่อยนะใจเย็นๆต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยนะเพื่อนๆนะ อ่ามา ลองดู auto ที่ห้าสิบที่ bet ยี่สิบห้าครับถ้ารอบนี้ติด อีกครั้งหนึ่งก็พอแล้วครับเดี๋ยวไปเตรียมตัวเล่นรอบบ่ายแต่ถ้าไม่ติดเลยก็ ก็ไม่เป็นไรครับไอ้ ไอ้ ไอ้ไม่ลงมาอุตส่าห์จุจุ อายา อายา ถ้าไม่ติดเลยรอบนี้นะก็ปล่อยผ่านครับไม่เอาละเดี๋ยวไปเตรียมตอนเล่นรอบบ่ายเหมือนกัน ติดหรือไม่ติดก็ได้นะครับขอห้าสิบ auto แล้วกันเพราะมันทำงานมาให้เราสอง สองครั้งแล้วนะ bet สิบ bet สิบห้าทำงานมาสองครั้งแล้วครับ ใช้ได้ มาได้เพื่อนๆมาดิเฮ้ย จินนี่จ้ะเฮ้ย เฮ้ยสามแปดเฮ้ย auto สามเจ็ดเหมือน bet ยี่ห้าจะไม่มีอะไรออกมาเลยนะทุกคนนะ เงียบ เงียบไอสัตว์ โอเคได้เคมา เอ้ยเออถ้วยทองถ้วยทอง เป็นถ้วยวายเนี่ยถ้วยวายสองห้าศูนย์ครับห้าบอกแล้วเกมนี้ห้าตัวเหมือนนี่คือจ่ายโหดเหมือนกันนะยิ่งเป็นตัวจ่ายแพงๆนะมันไปเยอะค่ะ ลูกสิบลูกสิบ เฮ้ย ตอนนี้เรียกว่าแตกนอกครับทุกคนครับ เจโดโคลามาร์ช หกหกศูนย์ครับอือหือจินนี่สามตัว ปัดโท บ้าบอกอไก่ นี่จะไล่ พยัญชนะไทยครบหมดทุกตัวแล้วนะเนี่ย มาดิเพื่อนอายาเบา คันตูดจัง อ๋อขออภัยครับนั่งเกาตูดแล้วก็ไม่มีอะไร <laughs> อยู่ดีก็พูดขึ้นมาครับ sorry ยี่สิบติดมาหน่อยเพื่อนเออได้แหวนมา ชื่นใจชื่นใจ ไอ้ศาสตร์เมื่อกี้ขึ้นไป หกพันเจ็ดร้อย ตอนนี้เหมือนไหลลงไหลลงเรื่อยๆ มาดิเพื่อน แปรดมา เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรหมุนนานเฮ้ย อาดา ได้เคได้เอฮะ หมุนนานนะหมุนนานนึกว่าจะมีแจ็คพอตปัดโท หมุนซะงั้นแหละ อีกอย่างเซิร์ฟเพิ่งเปิดมาด้วยเพื่อนครับเซิร์ฟเพิ่งเปิดมานะในรอบหลังจากเที่ยงมาหน่อยๆเพิ่งเปิดครับ ก็ยังดู แปลกๆเหมือนกันนะ เดี๋ยวปล่อยให้มันนิ่งกว่านี้แล้วกันครับอาจจะดีกว่านี้ เหลืออีกสิบ auto แล้วทุกคนครับไม่รู้รอดหรือร่วง มาดี มาดี หก ฟรีสปิน ไม่มีให้ลุ้นเลยเว้ย ไม่มีให้ลุ้นเลยวะ ฮาย มาดิเพื่อน สาม auto สุดท้ายเขาดาวได้เลยครับสาม สอง หนึ่ง ศูนย์อ่า จบครับทุกคนครับนะคงไม่ไปต่อขอแคปส่งกันบ้านครับว่า bet ยี่สิบห้าไม่ได้ส่งติงอะไรเลยนะบอกแล้วว่าทั้งได้ทั้งเสียเราแคปส่งหมดนะ เอาเป็นว่าก็ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมจนถึงตอนนี้แล้วกันครับเพื่อนครับนะไม่แนะนำให้เพื่อนๆเล่นตามนะรับชมเพื่อความบันเทิงดีฟา นะจ๊ะเกมหน้าเป็นเกมอะไรรอติดตามครับและอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับ ผมกับช่องของผมด้วยนะเพื่อนๆนะนี่ดูได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นไม่ได้เราก็แคปส่งเหมือนกันครับ พอดีฝ่า นะเจ๊ โอเค เพราะฉะนั้นรอบนี้จินนี่ขอบายนะจ๊ะขอพร พรสามข้อได้มาสองข้อครับ <laughs> ได้มาสองข้อข้อที่สามมันไม่ให้ครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นบายครับ